กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAMES FYER ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือช่างนะครับผมอีกแล้วนะ ก็จะเป็นเครื่องมือช่างของตัวนี้ผมก็จะเป็นชุด ดอกไขควงนะครับผม ยี่ห้ออ่า ingco นะผม คือมันไม่ใช่ชุดดอกไขควงนะมันเป็นชุด ชุดหัวจับดอกไขควงนะครับผมนี่ ชุดหัวจับดอกไขควง ลม บล็อกลมเงี้ยเหรอ แล้วผมคือตัวนี้จะเป็นตัวที่ หัวจับนะผม ไขควงดอกไขควงของเรานะครับผมโอเคมา มาดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่จะเป็นแบบพลาสติกนะผมกระดาษ เลื่อยแบบนี้นะผม และอย่างที่ผมชอบนะของแพ็กเกจของเขาคือนี่นะมันจะมีแบบว่า ลายน้ำเนี่ยผมที่กระดาษของเขานะ เออก็ดีอยู่นะครับผม ไม่ถึงร้อยนะครับผมไม่ถึงร้อยนะ อันนี้ก็เป็นชุดดอกไขควงนะผมอันนี้ก็เป็นตัวหัวจับดอกนะครับผม อ่า ซึ่งหัวจับดอกของเขานะผมวิธีใช้การก็ เนี่ยผม กดลงนะดึงลงนี้อ่า ข้างในครับผมเขาจะเป็นระบบล็อกแบบใช้สปริงล็อกนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเป็นลูกปืนล็อกนะ อ่าส่วนชุด ดอกไขควงของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ และดอกไขควงของเขานะผมมันจะมีแบบว่าเส้นขีดๆอยู่ด้วยนะเนี่ยครับผม จะมีเส้นขีดๆอยู่นะผมนี่ เดี๋ยวผม ให้มาลองดูตัวหนึ่งแล้วกัน คือมันดึงออกยากนะผมมันแน่นนะมันแน่นนะนะหนึบๆเลยอะ ดึงแทบไม่ออก ดึงแทบไม่ออกนะผมมันจะบีบนะผมไม่ได้บีบ เนี่ย บางตัวก็ไม่ออกเลยนะผมแต่เบอร์สามออกนะ มันเป็นแบบว่า ไม่ยางก็พลาสติกนะครับผมตัว ตัวแน่ของเขาอะที่เก็บ หัวไขควงของเรานะผม ไม่เป็นยางเป็นพลาสติกนะครับผม มันแน่นมาก อ่าเดี๋ยวให้ดูดอกไขควงของเขาก่อนนะผมนี่ให้ดูเป็นเบอร์สอง พี เอช สอง นะครับผมทั้งชุดของเขาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลย ก็จะมีรอยบากนะผมรอยล็อก โอเคผมวิธีการใช้งานนะผมก็ เอาดอกไขควงของเราแล้วผมเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปนะผม นี่แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วผมไม่หลุดแน่นอนนี่ ดึงให้ดูครับผมไงก็ไม่หลุดนะครับผม เวลาถอดนะผมก็อย่างที่บอกไปคือ จับหัวผมสีสีดำๆนี้นะแล้วก็ดึงลงนะผม และของเขาจะมีแม่เหล็กข้างในอีกด้วยนะผมคือมันไม่หลุดนะครับผมมีแม่เหล็กข้างในอีก นี่นะผมมันมีแม่เหล็กข้างในอีกนะ นะข้างในมีแม่เหล็กนะผม อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะลองใส่กับ หัวดอก สว่านของเราเนี่ยผมนี่หัวเขานี่ของสแตนเล่นะ คือต้องเป็นหัวแบบนี้นะผมถึงจะใส่ได้นะที่เขาแบบว่าทำมาแล้วผมเป็นหัวล็อกแบบนี้นะถึงจะใส่ได้ ถ้าเป็นแบบอื่นผมก็ยังไม่รู้เลยผมยังไม่ได้ลองนะ นี่ผมก็ใส่ได้ผมดึงไม่หลุด นี่นะ ข้างในจะมีแม่เหล็กนะผมเนี่ยลองฟังเสียงนะผมจะมีเสียงดูดอยู่อะ โอ้โหดูด คือก็ดูดแรงได้อยู่นะผมดูดแรงอยู่นะ อ่านะผมตัวล็อกของเขาคือ มีตัวนี้ตัวเดียวคือใช้สะดวกมากนะผม คือสว่านนะผมนี่สว่านไฟฟ้าแบบนี้นะผมคือมันจะแบบว่าให้ใส่อย่างนี้นะผมใส่เข้าไป แล้วเราก็หมุนตรงนี้แทนนะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะผมแล้วเวลา จะถอดเปลี่ยนนะผมเป็นหัวแบนหรือหัวอย่างอื่นนะผมเราก็ต้อง มาคลายหัวออกนะผมซึ่งมันช้านะผม แต่ถ้าเรามีตัวนี้นะผมเป็นตัวล็อกนะผม เป็นหัวล็อกนะผมก็ใส่เข้าไปล็อกเอาไว้ แบบนี้ คือมันจะยาวขึ้นนิดนึงนะผมซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะผมแล้วก็ ใส่หัวไขควงเราเข้าไป ปุ๊บง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมก็ใช้ ใช้งานได้ต่อ นะครับผม วิธีออกนะผมก็ ดึงลงนะ นี่ ดึงลงแล้วก็ ดึงหัวไขควงเราออกได้ง่ายๆแล้วเนี่ยครับผม คือมันต้องมีนะผมชุดเนี้ย อันนี้คือต้องมีนะผมคือมันใช้งานแบบสะดวกมาก คือไม่ต้องแบบว่า คอยหมุนตรงนี้ออกบ่อยๆนะผมบางทีผมก็รำคาญเหมือนกันนะเลยต้องสั่งมานะผม อ่า ก็นิ่งอยู่นะผมนิ่งอยู่นะคือ หัวสว่านของผมมันก็นิ่งอยู่แล้วแล้วผมก็ใส่นี้เข้าไปอ่ะนิ่งนะ หัวไม่ส่ายนะผม ก็อาจจะมีส่ายนิดๆนะผมเพราะว่ามันอาจจะยาวนะผมหรือไม่ก็ หัว ดอกไขควงนะผมหรือตัวจับมันอาจจะไม่ตรงนะผม อ่า ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับชุด ของเขานะ นี่ นี่ดึงออกได้เลย เดี๋ยวให้ดูข้างในกันบ้างดีกว่า เปิดแฟลชนิดนึง หน้าผมข้างในจะมีแม่เหล็กอยู่นะ นี่ข้างใน แม่เหล็กสีขาวๆแบนๆข้างในนะครับผม ส่วนตัวล็อกนะครับผม อ่า นี่ตัวล็อกของเขาอยู่ตรงฝั่งนี้ ตัวล็อกเขามีฝั่งเดียวนะครับผม ให้ดูฝั่งไหนดีเนี่ยถึงจะเห็นเนี่ย หามุมไม่เจอ คือมันเนี่ยครับผมตัวล็อกมันอยู่ข้างในนะ มันเห็นไหมผมมันจะมีรอยบากอยู่นะ เงาเงานิดนึงนะ เงาเงา นี่ผมรอยบากเขาจะเป็นสปริงนะครับผม เนี่ย รอยบากเขาจะเป็นสปริงนะผมมีฝั่งเดียวนะครับผม มีแค่ฝั่งเดียวนะ ซึ่งเป็นแบบระบบสปริงล็อกนะครับผมอ่ะชุดนี้นะผมผมก็ได้มาในราคาไม่ถึงร้อยนะผมเก้าสิบกว่าบาทได้นะ อ่ะแล้วหัว หัวดอกไขควงของเขาก็เป็นหัวแม่เหล็กนะครับผมอาจมันอาจจะดูดไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะผมแต่ก็ พอดูดอ่าหัวไขควง หัวสกรูนะผมเล็กๆประมาณนี้ได้นะผม เนี่ยนะผมพอดูดขึ้นได้นะ คือเป็นหัวแม่เหล็กทุกตัวเลยนะครับผมเนี่ยทุกหัวเขาเป็นหัวแม่เหล็กนะครับผม เบอร์หนึ่ง อ่ะนะผม เป็นหัวแม่เหล็กนะผมอาจจะดูดไม่ค่อยแรงมากนะครับผม อันนี้เป็นเบอร์สาม อ่า เป็นหัวแม่เหล็กทุกตัวนะครับผมเป็นหัวแม่เหล็กทุกดอก หัวแบนบ้าง นี่ดูดทิ้ง สองหัวเลยนะผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ชุดอ่า เดี๋ยวลืม <laughs> ชุดหัวจับดอกไขควงนะครับผมของ ingco นะ ingco ใช่ไหม ingco นะผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมราคาไม่กี่บาทนะครับผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคลิปที่แล้วผมลืมบอกแล้วผมอาเจ้า ดอกไขควงสแตนเล่นะผมลืมบอก ผมก็มีลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คลิปเนี่ยผมนี่หนึ่งชุดของเขาจะมีประมาณนี้นะผม ราคาไม่แพงนะผมคือสะดวกมากที่มีตัวนี้ตัวเดียวนะผมต้องใส่ดอกสว่านก็ได้นะ คือดอกสว่านผมต้องเป็นแกนหกเหลี่ยมนะผมแบบนี้ อ่านะผมแกนหกเหลี่ยมนะผมจะใส่ได้นะ นี่คือถ้ามีแบบตัวเนี้ยคือใช้งานสะดวกมากเลย นะครับผม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันที่ผมสำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวหรือมาแนะนำอุปกรณ์ช่างอะไรอีกผมก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะผมโอเคผมสวัสดีครับผม